Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT channel นะครับผม โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะฮะก็มาอยู่ในเซิร์ฟ ID หลักนะครับผมเซิร์ฟเวอร์210นะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาลองเปลี่ยนทีมเล่นกันดูนะครับผมก็จะได้เรียกว่าเป็นแบบคือตอนนี้คนเล่นเป็นโกเกสึหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็ยุงแดงกันเยอะเลยนะจะเรียกได้ว่าเป็น meta ของกายหงิดก็ได้นะครับผมแต่วันนี้ LUNGYUT จะมาแหวก meta ครับผมจะมาเปลี่ยนตำราทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ จะเอา ทัตสึมากิมาเล่นคู่กับโจเซ่นะฮะโดยจะถอดหมาทิ้งไปแล้วก็จะถอดยุงแดงทิ้งไปเราจะไม่ใช้นะแล้วก็เราจะไม่ใช้ โกเคสึไปด้วยนะเราจะไม่ใช้นะเราจะเอาหน้ากากหวานนะครับผมโจเซ่แล้วก็ทัตสึมากิร่าง2ลงมาเล่นนะ LUNGYUT จะขอเรียกว่า meta นี้นะครับผมมีอยู่คนหนึ่งคนที่เขาเอาเล่นนะครับผมเอามาเล่นก็คือคุณ NoBoDyX นะผมจะขอเรียกว่าเป็น meta ของ NoBoDyX ก็แล้วกันนะครับผมเขาใช้เป็นทัตสึมากิร่าง2นะครับผม7ดาวนะแต่ LUNGYUT ใช้แค่5ดาวนะครับผมแล้วก็โจเซ่5ดาวนะ แล้วก็ทางฝั่งของ คุณ NoBoDyX นะครับผมหรือจะเรียกได้ว่าเป็นราชาของเกมนี้ในเซิร์ฟ SEA เลยก็ว่าได้นะ ทีมจะประมาณนี้นะจะเปลี่ยนแค่ตัว ซอมบี้แมนนะของเขาจะเป็นแฟลชนะครับผมแฟลชผมไม่ได้ปั้นนะแฟลชผมไม่ได้ปั้นผมก็เลยเอาเป็นซอมบี้แมนมาลงแทนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอามาเล่นกันดูนะครับผม meta ของ NoBoDyX นะครับผม โอเค <laughs> เราไปจัดการกันเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ เดี๋ยวขอมาอัปเดตพลังหน่อยก็แล้วกันนะอัปเดตพลังนิดนึงสำหรับเซิร์ฟนี้นะก็ยังคง50ล้านนะพลังรวมที่ดันได้สูงสุดก็ยังคง50ล้านนะส่วนจานวาซาบิ33ล้านนะครับผมเซิร์ฟ210เซิร์ฟนี้นะฮะก็เป็นตัว ID หลักนะครับผมไปเดี๋ยวเราลองไปเอาทีมไปเล่นกันหน่อยกันแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอไปตี คนที่อยู่ในเซิร์ฟนะขอตีเป็นอันดับ3ก็แล้วกันนะทุกคนเป็นโลโมนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมว่าโจเซ่กับทัตสึมากิเนี่ยมันจะได้ผลขนาดไหนนะทุกคนไป let's go ชนะลานประลอง5ครั้งมันขึ้น spoil มาแล้วอ่ะทุกคนไปหน้ากากหวานของเร็วอยู่ที่ 121 นะครับผมอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นสูงสุดแล้วแหละสูงสุดแล้วแต่ก็ถ้าเกิดเราเล่น real time ไป rank สูงๆเราก็จะได้ความเร็วเพิ่มมาอีกนะตอนนี้จะแพ้แค่ real time นะครับผมระเบิดปืนจากกลจังหวะนี้ครับผมแบม damage อยู่ที่8,100,000นะฮะเข้าด้วยนะแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้านะครับผมมาจังหวะนี้แบม10 ล้าน damage เฉยเลยอะครับอุ้ยเข้าเฉยเลยนะเดี๋ยวเรามาดูแรงระเบิดของ passive โจเซ่กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมปากตอนนี้อันนี้ตีมาก่อนนะโอ้โหครับระเบิดนิดหน่อยนิดหน่อยไม่แรงมาครับผมยุง ulti จังหวะนี้จู่โจมพิตาครับผมบรากเข้าให้โอ้โห ไม่เข้านะนี่ไงโอ้โหโอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ damage รุนแรงนะผมอยู่เฉยๆก็หน้ามืดอะครับอยู่เฉยๆก็หน้ามืดลงไปนอนนะครับผมมาครับผมจังหวะนี้ไล่ตีมาโดยยุงฮะไล่ตีไปโดยยุง <laughs> ขึ้นมาแล้วก็นอนไปดีดูสังเกตเลือดนะลดเกือบทุกตัวเลยนะครับผมมาครับผมนี่เนี่ยตีธรรมดาไปนี่เนี่ยสนามเลย <laughs> โอ้โหระเบิดแรงครับผมแล้วก็เมื่อกี้โอ้โห เป็นลูนครับผมเป็น ulti ของลูนก็แล้วกันนะโอ้โหก็แรงอยู่นะแล้วก็บวกกับระเบิดไปด้วยนะนี่เนี่ยเคาะไปหนึ่งเคาะไปสองทีเคาะไปสองทีครับผมเคาะไปสองทีนะกาวหางเขาเคาะมาบ้างนะครับผมบทเพลงบันดาลใจ โอเคครับผมปัก ปัก สองทีสองทีโล่ยังอยู่ใช่ไหมครับผมจีนอสจัดให้ครับผมระเบิดปืนจากกลจังหวะนี้แบม ไม่เข้าฮะ แล้วก็ตามด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้าครับผมยกขึ้นไปบรากเข้าให้โอ้โห1,400,000 damage ครับผมหมาครับผมหมาฝั่งนู้นครับผม ulti มาจังหวะนี้ครับไม่เข้านะไม่เข้านะโอเคไป let's go ครับผมโอ้โหลงไปนอนอีกแล้วลงไปนอนอีกแล้วบ่อฮิวให้กับทัตซึมากิของเรา ตีธรรมดาไปที่หมาครับผมยิงธรรมดาครับผมเป็นไงครับผมติดกระดูกหักข้างหลังก็ <laughs> ระเบิดตายไปเลยครับผม โอ้โหซอมบี้แมนเซตเดทนี่มันแจ่มจริงๆนะครับผมตีตัวหน้าทะลุถึงตัวหลังเลยนะครับผมสร้างสถานะไปถึงตัวหลังเลยนะครับผมมานาเซนโซ เซตโค แบม ยังไม่เข้านะหมาเดี๋ยวหมาก็ตายนะทุกคนเดี๋ยวสังเกตหมานะหมาจะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะล้มไปเลยทุกคนหมาจะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะโอ้โหไม่โอ้โหติดไม่ย่อท้อครับผมมันติดไม่ย่อท้อนะเมื่อกี้นะโอ้โหเลยไม่ได้วิงเวียนศีรษะเลยบลักก็ให้โอ้โหหมาครับผม มาโอ้โหหมาติดไม่ย่อท้ออีกหนึ่งทีนะครับผมนี่แน่มาปืนใหญ่ศูนย์สลายปิดงานบลัก ไม่ตายฮะหมาไม่ตายฮะตีธรรมดาไปเอา ulti ครับผมหมัดเหล็กวายุไซโคนครับผมบรับเขาให้โอ้โห7,100,000หมายังอึดนะตีแน่เรียบร้อยหนึ่งทีครับผมโอ้โหถือว่าระเบิดแรงมากนะเซต combo นี้นะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปตีแบบศึกดวลข้ามเซิร์ฟกันดูหน่อยก็แล้วกันนะศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมา ก็ไปเราเริ่มจับคู่หาคู่แข่งกันหน่อยกันแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเราขอพลังคนที่นี่ไงอุ้ยเขามีกรอบแบบหล่อเท่ด้วยฮะโอ้โห สมีลิงสไมลิ่งหรือสมีลิงครับผมพลัง24ล้านนะครับผมพลัง24ล้านแล้วก็กรอบแบบโอ้โหสวยงามกรอบสวยงามไปเจอกันหน่อยเอ้าพอดีเลยครับผมเป็น meta ของกายหงิดนะเปลี่ยนแค่จีนอสออกแล้วเขาใส่เป็นอัศวินขับเคลื่อนมานะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยกันแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะเขาก็ตึงอยู่นะเซิร์ฟ252นะครับผมเซิร์ฟ252มาครับผมบทเพลงบันดาลใจนะครับผมมาแล้วจังหวะนี้ครับผมร้องเพลงหลั่นลันลาเคาะ1ทีเคาะ2ทีไปที่โกยสือและหมานะครับผมแล้วก็ตามด้วยระเบิดปืนจักรกลจังหวะเน แบม
不愉快
ไม่เข้าเลยครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าขอ
消えて。
damage แน่นๆไม่เข้าอีกแล้วครับโอ้โหไม่เข้าอีกแล้วครับผมแฟตตะลวงเขามาครับผมเขามีหมานะเขามีหมาเฝ้าบ้านแมนโอ้โหเขามีตัวลด damage อย่างอัศวินขับเคลื่อนนะครับมาครับผมยุง ulti มาจังหวะนี้จู่โจมพริบตาบราบเขาให้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหมัดโกเคสซึครับผมบราบเขาให้โอ้โห นะฮะไล่ตีไปหนึ่งทีไล่ตีไปหนึ่งทีโดยยุงหูระเบิด2,200,000ทุกคนระเบิด2,200,000หมัดเหล็กฟ้ายุไฟโคนบรับก็ให้โอ้โหเคาะไปหนึ่งทีปัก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  ไอ้แตกไปดีแตกไปดีโอ้โหดูครับผมสังเกตหลอดเลือดนะเหมือนโดนกำลังโดนแบบเผาผลาญดูนะครับผมนี่เนี่ยเป็นไงลดเรื่อยๆลดเรื่อยๆเลยนะหลอดเลือดนะครับผมสารฟอร์มซินเบอร์ฝั่งนู้นมาบ้างบราดหน่อยโอ้โหไม่เข้าฮะไม่เข้านะเอาจริงนะทีมเขาเนี่ยใช้อัศวินขับเคลื่อนน่าจะเอาทัตสึมากิมาเล่นนะผมว่านะบทเพลงบันดาลใจจาก LUNGYUT ครับผมส่งบทเพลงอันเป็นที่รักไปให้เขาปักปักสองทีปักปักสองทีนาเซนโซ เซตโค แบม ไม่เข้านะ
不愉快
คุยุไคคีเต้เลื่อนหินทำลายฟ้าครับผมแบล็กเขาให้
消え。
โอ้โห1,300,000นะครับผมมาครับผมแบล็กเขาให้หนึ่งทีแฟตทะลวงมาครับ บักก็ให้โอ้โหไม่เข้านะตี LUNGYUT ไม่เข้านะโอ้โหแต่ว่าเขาเนี่ยโดนกัดก่อนโอ้โหยุงแตกเห็นป่ะหน้ามืดเป็นลมวิงเวียนศีรษะตายไปเองนะครับผมด้วย passive ของโจเซ่และสนามพลังของ ทัตสึมากินะครับผมปืนใหญ่ศูนย์สลายแบม ติดไปเคาะไปหนึ่งทีเคาะไปหนึ่งทีนี่แน่ตีไปหนึ่งทีธรรมดาครับผมแล้วก็ ทานฟอร์มซินเวอร์เขาแปลงร่างเรียบร้อยมาครับผมทานฟอร์มซินเวอร์ปาดหน้าเค้กไปจังหวะนี้โอ้โห700,000นะครับผม700,000เบาๆไปมาครับผมบทเพลงบรรดาชัยวิ่งไปตัดเลือดก่อนวิ่งไปตัดเลือดฝั่งตรงข้ามก่อนนี่เนี่ยหนึ่งทีนี่เนี่ยสองทีนี่เนี่ยสามทีเน้นเน้นนาเซนโซเซตโคระเบิดปืนจากกล แบม ไม่เข้าฮะ ไม่เข้าฮะเมื่อไหร่จะตายครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าแบ
不愉快消えて。
ระเบิดโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหถือว่ากัดก่อนกัดกินไปเรื่อยนะ มาเป็นไงเป็นไงระเบิดแต่ละทีสะดุ้งกันเลยดิมัดโกแค่สื่อจังหวะนี้ครับผม โอ้โหมาครับผมปืนใหญ่ศูนย์สลายบัก 270,000นะแล้วก็สะบั้นแขนมาจังหวะนี้ครับผมปัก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  ปัก ไม่ตายครับโอ้โหโอ้โหเหนื่อยจัดเลย meta นี้เป็น meta ที่ทำลายหลอดเสียงของนักพากย์จริงๆนะครับผมฐานฟอร์มซินเวอร์ปาดหน้าเค้กจังหวะนี้โอ้โห1,200,000โอ้ยแรงแรงจัดเลยแรงจัดเลยมาทีลุงบ้างแล้วกันบทเพลงบันดาล ใจ เอือเอือสองทีเข้าไปสองทีแล้วก็นาเซนโซเซตก็ระเบิดปืนจักรกลแบม เข้าอยู่นะเมื่อกี้มี damage อยู่ประมาณ 1,300,000 นะครับผมไปครับผม ulti ครับผมคุยุไคคีเต้โอ้โห 4,400,000 damage นี่แน่หน้ามืดเป็นไง passive ของโจเซ่ระเบิดทีหน้ามืดอะครับ นี่แน่วัคซีนไอ้ไม่ใช่วัคซีนนะครับเป็นอัศวินขับเคลื่อนหน้ามืดไปแล้วครับผมมาหน้ามืดไปทีหนึ่งทีโอ้โหเป็นสะบั้นแขนนะปิดงานนะครับผมมาปิดงานสะบั้นแขนครับผมปรากเรียบร้อย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับทีม meta ของ NoBoDyX นะครับผมก็คือจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมสำหรับที่ผมเปลี่ยนมาใช้ meta ของ NoBoDyX นั่นก็คือผมเนี่ย ตัวหน้ากากหวานนะได้อุปกรณ์ที่ครบเซตมาแล้วนะเป็นเซตบวชนะที่ครบจริงๆนะก็เลยลองเอามาเล่นเป็น meta ของ NoBoDyX ดูนะครับผมโดยที่เรามีความเร็วนะเราก็จะได้ลด คือยังไงอะลดความเร็วของ G-Not ทั้งหมดนะแล้วก็อัดของที่เป็น HP ล้วนๆมันจะทำให้ G-Not เราเนี่ยสร้าง damage ได้เต็มที่นะครับผมแล้วก็จะทำให้ทัตสึบุกิเอามาเล่นกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าเปิดมาแล้วทั้งทีทำ5ดาวแล้วทั้งทีก็เอามาเล่นกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ meta ของ NoBoDyX ครับผมอย่างที่บอกไปตรงนี้เปลี่ยนเป็นแฟตนะ NoBoDyX เขาจะใช้เป็นแฟตประกายแสงนะตรงนี้นะส่วนลุงเนี่ยจะใช้เป็นซอมบี้แมนนะเพราะว่าทรัพยากรมีแค่นี้นะครับผมแต่ว่าเป็นซอมบี้แมนสายแทงทุกคนสายแทงนะเป็นซอมบี้แมนสายแทงที่ใส่เซ็ตชุดเดทนะครับผม อย่างนี้ครับผมแจ่มเลยนะแล้วก็ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าจะเอามาเล่นแบบนี้จริงๆก็ ใช้เป็นวัคซีนแมนก็ได้นะวัคซีนแมนแทนโจเซ่ก็ได้ถ้าไม่มีโจเซ่นะแต่ที่สำคัญนะฮะ หน้ากากหวานต้องของครบนะครับผมหน้ากากหวาน V2 ต้องของครบนะครับผมทุกคนโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย